จากเส้นทางกว่า 647 กิโลนะครับที่ว่าเขาวิ่งมาจากทางภาคเหนือนะฮะตอนนี้เขาเดินทางแล้วก็วิ่งมาถึงสตูดิโอเราแล้วนะครับกับรายการซูเปอร์บันเทิงของเรานะครับในส่วนของเนวัดดาวทีวีนะครับไม่ใช่ใครอื่นครับคุณเก่งลายพรางครับผม
สวัสดีครับ
ยาวไปแล้วพี่
พอ
ยาวไปเหรอนึกสคริปต์อยู่ไง
ใช่
ว่าจะพูดอะไรดีนะฮะอันนี้เป็นคู่แข่งของลุงสอิง ที่วิ่งมานะฮะ อุ้ย เพื่อเห็นได้เต็มๆคุณเก่งลายพรางนี่คือคนที่เนได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน
ใช่ครับเป็นพี่ผม
แล้วคุณไปรู้จักเขาได้ไง
คือหนึ่งเลย ฮิ
อ๋อโอเคมาถึงคำถามของเก่งบ้าง
วโก้ ฮิวโก้
ฮิวโ
เป็นรุ่นน้องพี่เก่ง
ก้อะถ้าไม่ชัดเจนขอชาร์ตประกอบด้วยนะครับเป็นแบบว่าเป็นโครงสร้างจะเห็นชัดเจนว่าฮิวโก้เป็น
เมียผม
upline ของเนแล้วก็แนะนำ downline ให้รู้จักนี่ป่ะ
คือรายการมันจะ เอานะ พี่ขอ2 นาทีนะ
โอเคโอเคจับเวลาก่อน
ฮิวโก้เป็นน้องของพี่เก่งลายพรางใช่ไหม
ฮิวโก้อ่ะ
ก็เลยเราก็เลยมีโอกาสได้ทักทายพี่เขาใน Facebook เข้าใจไหม
แล้วรู้จักฮิวโก้ไหม
ฮิวโก้ก็เมียผมไงพี่
อ๋อ
แล้วไปไปมาเนี่ยพี่เก่งเป็นเพื่อนของพวกพี่ผมทั้งหมดเลยเป็นเพื่อนของพี่มือเป็นเพื่อนของอาจารย์เคก็เลย
อ๋อ
เราก็เลย พี่มือก็เลยถามว่าเอ้ยไปเจอพี่เก่งที่ไหนฝากบอกด้วยว่าคิดถึงเขาบอกว่าเอ้ยคบได้พี่เก่งนิสัยดีอะไรเงี้ยเราก็เลยติดต่อคบหากันมาตลอด
วันก่อนไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ไปดูเทปได้นะเอานะผมมีเทปผมมีหลักฐานนะว่าผมพูดยังไงนะพี่พูดยังไง
วันก่อน โอเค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 
เนี่ย
แล้วก็เลยรู้จักพี่เก่ง
ครับ
นะฮะแล้วพี่เก่งรู้จักเนมาก่อนไหมครับ
ก็รู้จักจากฮิวโก้นี่นะครับ
อ๋อฮิวโก้เป็นคล้ายๆแบบเป็นคนกลาง
ใช่ ใช่ใช่ให้รู้จักกันอันนี้พี่ฮิวนะอะไรอย่างเงี้ย
ให้รู้จักกัน อ๋อแล้วรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งละ
ระยะนึงแล้วก็เคยไปเที่ยวด้วยกัน
เป็นไงบ้างรู้สึกแย่ไหมกับการรู้จักเน
ดีครับดี
อ๋อไม่นิสัยดีเหรอ
นิสัยดี
เขามาด้วยกันพี่
พูดบวกว่ะ
เขามาด้วยกัน
มาด้วยกันนะ
เขามาด้วยกัน
แล้วตอนนี้พี่เก่งทำอะไรอยู่ฮะ
ก็หลายอย่างครับ
ครับผม
ช่วยแฟนขายคอลลาเจนแล้วก็ขายเสื้อ
ที่ผมบอก
หน้าตาไหมนะ
นั่นไง นั่นไง
ขายดีมาก
พอกันเลย จริงมั้ย
พี่คิดดูนะว่าแฟนคลับพี่เก่งเยอะขนาดไหนถึงขนาด inbox มาพี่เก่งครับ ผมอยากได้เสื้อพี่เก่งลายพรางเสื้อ
คอลลาเจน ตัวนี้เหรอฮะ
FC เก่งลายพราง
เดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยวรบกวนนี่เอซุสอยู่กับเรา
ให้พี่เก่งยืนตรงนี้เลย
รบกวนเอซุสนิดนึงฮะนี่
ให้พี่เก่งยืนก็ได้นี่ดูข้างหลังนะครับนี่
ไง เฮ้ยสวยอ่ะ
ดูข้างหลังครับ นี่ ลายพราง original
โอ้ นี่ขนาดเสื้อดำลายพรางนะฮะยังไม่สามารถลายพุงได้นะครับ <laughs> ยังลบลายพุงไม่ได้
แล้วคือขายดีมาก
จริงป่ะ
แฟนคลับเขาเยอะ
เหรอ
เยอะมากครับตอนนี้ท
ใช่
มีกี่สีมีกี่สี
ำออกมาหลายหลายหลายร้อยตัวอยู่
อ๋อ
ขายไปได้4-5 ตัวแล้วมั้งตอนนี้
เจ๊งครับแต่ว่าเนี่ยเขาเจ๊ง
ใช่ต่อรอบอะขายออกเป็นร้อยตัวเลยนะ
เหรอนี่คือเสื้อแฟนคลับ
แฟนคลับจากต่างจังหวัดถึงขนาดขี่รถมากรุงเทพลงมาเอาอะ
ใช่ครับ
โอ้
เออ
สุดๆ
ใช่
FC ลายพราง
ใช่
จริงๆแล้วเสื้อเขาไม่ได้อยากได้หรอกเขาอยากถ่ายรูปกับผมมากกว่าคือพยายาม
ครับ อ๋อนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเราคงได้คุยถึงเรื่องของรอยสักกันแต่วันนี้เราอยากจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันก่อนแล้วก็เรื่องเนี่ยเราแอบถามถึงเรื่องของค่านิยมบ้างดีกว่าอย่างช่วงสัปดาห์ก่อนหรือว่าเดือนก่อนมีข่าวมาเกี่ยวกับเรื่องของการแอนตี้รอยสักพอทราบข่าวปุ๊บนี่ของขึ้นปี๊ดเลยปี๊ดปี๊ดปี๊ดนี่
ใช่ ขึ้น
เนเขาขึ้นแล้วถามพี่เก่งบ้างเกี่ยวกับเรื่องของทางหน่วยงานการศึกษาว่าปีหน้าจะแอนตี้ไม่ให้นักเรียนนักศึกษาที่มีรอยสักเนี่ยเข้าศึกษา พอรู้ปุ๊บยังไงบ้างพี่เก่ง
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องความชอบส่วนตัวนะตรงนี้นะแต่ว่าถ้ายังวุฒิภาวะของเราเนี่ยถ้ายังไม่ถึงตรงนั้นหรือว่าพร้อมที่เราจะสักเนี่ยคือเราก็อย่าเพิ่งสักดีกว่าครับหรือไม่ก็ลองปรึกษาคนรอบข้างหรือว่าปรึกษาพ่อแม่อะไรเงี้ยว่า
ครับ
ผมจะสักหรือว่า คือคิดล่วงหน้าเลยว่าเราจะเรียนสายไหนหรือว่าจริงๆแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราจะศึกษาอยู่เนี่ยเรายังไม่ควรสัก
อ๋อก็แสดงว่าเราต้องมีคล้ายๆเป็นจรรยาบรรณของคนที่รับสักว่า
ใช่ครับ
เด็กหรือว่าคนที่จะสักเนี่ยควรจะมีอายุเท่าไหร่
ใช่
อย่างที่
ใช่ตรงนี้พี่พูดถูกคืออย่างร้านสักเนี่ยบางทีผมก็เคยคิดนะว่าอย่างการที่เด็กไปสักไปอะไรเงี้ยคือ
แฟชั่นไอเด็กๆตัวเล็กมีสักแล้วเนาะ
ใช่ดูอายุก่อนหรือว่าดูความเหมาะสมว่าเอ้ยเราควรจะสักให้แบบยังเป็นนักเรียนอยู่หรือเปล่าถ้าสักไปแล้วจะเดือดร้อนไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือต้องดูตรงนี้ด้วยร้าน
แล้ว
ตอน
สักเนาะ
อ่ะ
คือตอนเทปเก่าที่ผมบอกว่าอามาดีมาโต้วาทีกันจำได้ไหมที่บอกว่าทำไมถึงไม่ยอมให้เด็กสักแล้วพอเสร็จมีคนมาโต้วาทีกับผมจริงๆใน Facebook นะ เฮ้ยผมพอผมฟังเหตุผลเขาเฮ้ย มันถูกอ่ะจริงอยู่คือไม่อยากให้คนดูคนที่รอยสักแต่ บางทีอย่างเงี้ยไปทำงานมีคนบอกไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงมีคนบอกว่าไปทำงานวิศวะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการตรวจร่างกายหรืออะไรหรือเปล่าใช่
มี ราชการเนี่ยเขาต้องห้ามสัก
ใช่ ใช่คือตอนแรกที่ผมคิดว่าเขาบอกว่าห้ามเจาะหูห้ามมีรอยสักคือใช่อันนี้มันไม่ได้แก้ปัญหานักเรียนตีกันแน่นอนแต่
ตั้งนานละ
มันจะทำให้ อนาคตเด็กดีขึ้นเมื่อเรียนจบเพราะว่าเวลาไปหางานทำอย่างเงี้ยอย่างสมมุติเด็กวิศวะสักแขน พอจะไปทำงานจริงๆแบบมีรอยสักใครมันจะมาไอ้นี่ถูกป่ะ
พี่พูดถึงเนี้ยพี่ขนลุกเลย สงสารคนหลายๆคนนะที่เกิดมาเนี่ย ไม่ได้งานทำ เพราะอะไรป่ะ ชื่อสมศักดิ์พอเห็นว่าสมศักดิ์อ้าวสมศักดิ์นี่
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ทำงานเลยนะ
เฮ้ยมุกนี้ได้อ่ะ
จริงๆแล้วอีกคนหนึ่ง
มุกนี้ได้ อ่ะ
ประเสริฐศักดิ์ บางคนชื่อประเสริฐศักดิ์เขาก็ไม่รับนะเพราะอะไรมันสัก
อืม
จริงๆจบละ
อืม อืม
ได้มาสองดอก
แต่วุฒิศักดิ์ด้วยนะ
โอ้
อ้า
เขาตบมือเขาจะมือโอ้โหจับมือ
ว อ้าวเพราะฉะนั้นนะครับ
เขาก็มีของเขานะ เขาพูดไม่
ไม่แต่วุฒิศักดิ์เขาดังนะพี่เขาเปิดคลินิกอยู่
ใช่ใช่ผมก็ใช้ประจำ
ยอมอันนี้ยอม
โอเคโอเคนะ
เรายังคิดไม่ได้เลยทำมาตั้งกี่เทปคิดไม่ได้ของพี่มาเทปเดียวพี่แย่งผมเลยอ่ะพี่เก่ง
อ่ะถามพี่เก่งเพิ่มเติมว่า
โอ้
ครับผม
เคยแบบรู้สึก น้อยใจไหมหรือว่าพอมีข่าวมาว่าเขาแอนตี้มองว่าไอ้คนสักเนี่ยเป็นคนที่อาจจะลบอย่างเงี้ย เคยคิดน้อยใจหรือว่าเฮ้ยเฉย
มีครับมีบางครั้งก็มีน้อยใจว่าทำไมแบบว่าต้องดูแบบว่าดูถูกคนที่ แบบว่าสักเยอะๆแบบนี้แล้วแบบว่าเป็นคนที่เคยแบบติดคุกมาหรือว่าอะไรมาใช่ใช่ตรงนี้ใช่
ใช่ใช่ เราเคยติดคุกมาจริงๆใช่
ใช่แต่ผมก็เคยติดคุกมาจริงๆอะไรเงี้ย
แสดงว่ามันเป็นค่านิยมหรือความคิดว่าทุกคนที่มีรอยสักแปลว่าเป็นคนที่เคยติดคุกหรือเปล่า
ใช่เป็นอย่าง
คือไม่ใช่ทุกคนที่มีรอยสักคือคนติดคุกนะพี่ อ่ะ เบคแฮมเคยติดคุกเหรอ
เออจริง
พี่ตูนบอดี้สแลมเคยติดคุกเหรอ
เออ
พี่แบงค์แฮมก็ติดคุกเหรอ
อืม
เออ
เออมันเป็นเขาเรียกเป็นการตีค่าหรือว่าการ
คือพี่เข้าใจว่ามันตรงนี้พี่
คิดไปหลายทีแล้วอ่ะ
คนส่วนมากครับคนส่วนมาก
ครับ
คือตรงนี้คืออย่างพวกผมไม่ได้ดารา
จะมองแบบนี้
ทำดีสัก100 ครั้งก็ไม่เท่าไหร่ก็คนก็ไม่มองมึงก็ทำดีมึงก็ทำไปมึงสร้างภาพไม่เป็นไร
แต่ถ้าเสียขึ้นมาเมื่อไหร่
แต่ถ้าเสียขึ้นมาทีเดียวปุ๊บ
นั่นไง
แม่งย่ำยันเราตายเลยอะ
จบครับ
จบเลยทีเดียวนะเอางี้เราไปฟังมุมมองของหลายๆศิลปินหลายๆดาราดีกว่าฮะว่าเขามองคนที่สักหรือว่ามีรอยสัก
ดาราแบบไหนดาราที่มีรอยสักวะอยากได้ดาราที่
นี่สิ
นี่พี่กบวะหรือใคร
นี่ ไงพี่ไม่ใช่ชื่อพี่นะเพิ่งสัมภาษณ์ไป
ชิงร้อยชิงล้านวะเดี๋ยวนะใครอะอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
ชื่อ
เมาแล้วเครียดประมาณนั้น
เดี๋ยวก่อน สายเชียร์
จนเครียดกินเหล้าอ่ะใช่ป่ะ
<laughs> จนเครียดอ่ะ
สายเชียร์สายเชียร์ ชื่อสายเชียร์ไปฟังมุมมองของเขาว่ามองคนที่มีรอยสักยังไงบ้างครับเชิญครับ
จะมีรอยสักหรือไม่มีรอยสักมันก็อยู่ที่ตรง จิตใจมากกว่าครับอ๋ออันนี้มันตัดสินไม่ได้หรอกครับ บางทีผู้ร้ายเขาไม่เอาคนหน้าตาขี้เหร่อย่างผมไปทำด้วยเอาหล่อๆไปทำด้วยเอาขี้เหร่ไปทำเดินเข้าไปแม่งก็รู้เลยไอ้ที่โจรหรือเปล่าว่าระวังใหญ่เลย แล้วคนหล่อๆไปเขาไม่ต้องสงสัยอย่างเงี้ยนั่นเป็นทางเขาเลยนะใช่ไหมฮะบางทีตัดสินกันไม่ได้หรอกครับ เรื่องของจิตใจอ่ะเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนมันเกิดมาจากที่แตกต่างกัน มาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน มาจากสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน แล้วก็ ความรู้จักธรรมะแตกต่างกันด้วยมากน้อยไม่เท่ากันครับผม
หนูว่า มันอาจจะด้วยแบบว่าภาพลักษณ์มุมมองแต่ละคนที่มองแต่สำหรับหนูเนี่ยหนูมองว่ามันคือศิลปะบนร่างกายอย่างหนึ่งที่แบบว่าบางคนแบบว่าสักแบบสวยเชียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเรามองเขาครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเหมือนแบบเอ้ยร่างกายเขาผ่านสมรภูมิมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือบางทีอย่างเพื่อนหนูเนี่ยค่ะเพื่อนหนูก็มีรอยสักเยอะซึ่งเรารู้จักเขาครั้งแรกแล้วก็มีแบบว่าเอ้ยเขาอาจจะเป็นคนดุหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าเข้าไปคุยแต่พอได้เข้าไปทำความรู้จักแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้แบบว่า ดูน่ากลัวแต่ภายนอกค่ะเราเวลาเรามองคนเราควรที่จะทำความรู้จักก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินคนไม่ใช่มองแค่ภายนอกว่าเอ้ยเขาดูน่ากลัวเราก็ตัดสินเขาแล้วว่านิสัยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดยังไงกับรอยสักเหรอ รอยสักมันเป็นอะไรที่ แต่ละบุคคลก็สามารถที่จะเลือกเองนะมันเป็นตัวเขาเองแหละเป็นร่างกายเขาเองว่าเขาอยากจะ ทำลายอะไรอยากจะทำให้ร่างกายเขาสวยขึ้นหรือไม่มันเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆเลย ก็ดูเป็นก็คนปกติฮะจริงๆแล้วเพื่อนผมก็มีทั้งสักและไม่สักเลย ตัวผมเองก็มีนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องสักยันต์มากกว่าตามความเชื่อ แต่ว่า ถ้าเกิดไม่ได้สักอะไรที่มันไม่เหมาะสมผมว่ามันก็โอเคแหละถ้าอยู่บนร่างกายตัวเองเพื่อนในวงการก็มีคนที่สักเยอะพอสมควรนะคนที่เป็นนักแสดงก็ ถ้าเกิดต้องรับบทที่เป็นคนที่ไม่สักก็ต้องหาวิธีอาจจะใส่เสื้อแขนยาว
ใช่ตำรวจหรือเปล่าครับ
เออใช่ตำรวจป่ะ ไม่มาสิ
มาแล้วมา
เอามาหรอนะก็เป็นมุมมองของหลายๆศิลปินหลายๆดารานะฮะที่บางคนบอกว่าอาจจะเป็นศิลปะบนร่างกาย
คนหนึ่งที่ผมชอบมากคือใครวะ
ครับใครอะ
พี่กบชิงร้อยชิงล้าน
คนไหนอ่ะ
คนใช้ชื่อพี่กบมา
ใช่ใช่ใช่
ที่สัก
ผมผอม
ที่เขาร้องเพลงห้ามใจเท่าไรป่ะ นี่กบทรงสิทธิ์
นั่นกบทรงสิทธิ์
คนละคนกันคนละคน
พี่กบชิงร้อยชิงล้านผมชอบมากเลยแบบว่าสักอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังมีเป็นงานเขาก็ยังมีหน้าที่การงานทำที่ดี ถือว่าผมชอบมาก
ครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าคงจะได้มาอ่านข้อความกันครับใครอยากจะทักทายพี่เก่งลายพรางที่เป็น FC ของพี่เก่งนะฮะหรือจะเป็นทักทายถึงพี่เนก็ได้ 4642200 นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เบรกหน้าพี่เก่งจะโชว์อีกหนึ่งความสามารถ
ครับผม
ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เข้าตา The Voice ของอเมริกาแล้ว กำลังทาบทามอยู่ว่าจะให้พี่เก่ง ไปออดิชั่น จริงๆ The Voice หรืออาจจะเป็นหลายๆสถาบันตอนนี้ติดต่อมาแล้ว
ขนมมั้งครับสีส้มๆไหม หรือไว้อะ
โอ้ยมีของเขาอีกแล้ว เป็นขนมกรุบกรอบเลยนั่นเปเปอร์ เกลียดพี่แล้วเริ่มจะเกลียดแล้วเหมือนกัน เบรน่าฮะทั้งหมด17เพลงที่วันนี้พี่เก่งเตรียมมานะครับจะได้ฟังกัน ล้วนๆเป็นเพลงสากลหมดเลย
เอาออก16ได้ไหมครับเหลือเพลงเดียว
เป็นไงมีนะโอ้ยพี่เขาไม่ธรรมดา
มีหลายก๊อกอยู่เบรน่านะฮะจะ
เดี๋ยวก่อนเบรกหน้าไม่ว่าเทปหน้าพิธีกรอาจมีเปลี่ยนคนหนึ่งนะครับ
เบรกหน้าเราจะได้ฟังเพลง
เพ
แพ้
แต่ว่า
เพราะ
แต่ว่าพี่เก่งเสียงแหบอยู่อาจจะไอ้นี่
ออกตัวกันเลยนะ
ออกตัวก่อน
ออกตัวก่อนเลย
เผื่อพลาด
เพราะว่าเวลาพี่เขาไปกินไปดื่มไปอะไรที่ร้านไหน เขาเชิญพี่เก่งขึ้นเวทีหมดแล้วก็เพิ่งไปมาร้องซะแบบว่าพี่ป้างร้องซะแบบโอ้โหเสียงแบบ
วิ่งหนีกับป่าราบเลย
เต็มที่อ่ะใส่เต็มที่อ่ะใส่ไม่กลัวเสียงแหบอ่ะ
อ้าวไม่น่าเมื่อกี้แอบเห็นอยู่ 4-5 เข่งวันนี้เตรียมลูกคอมาด้วยนะครับเบรกหน้าได้ฟังกันกับลูกคอของพี่เก่ง เก่งลายพราง on stage เดี๋ยวกลับมา
4-5 แข่ง
<laughs>